แรกก็
อธิการบดี และผู้รักษาการแทนหัวหน้าสำนักงานอธิการบดี ในนามผู้อำนวยการกองกลางและทีมงานของคณะทำงาน กลุ่มงานบริหารทั่วไปกองกลางนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้เกียรติวันนี้มาเป็นประธานในการเปิดการอบรมครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอชี้แจงทำความเข้าใจนิดนึงว่าระบบe-document ที่เราเรียกกันสั้นๆแล้วกันนะคะ ทีมงานของเราคณะทำงานของเราเนี่ยได้พัฒนามาจนถึงวันนี้ต้องถือว่า ด้วยแรงกำลังและความสามารถของกลุ่มงานบริหารทั่วไปกองกลางนะคะเรามีทรัพยากรบุคคลที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความอดทนแล้วก็มุ่งมานะในการที่จะพัฒนาระบบนี้เนี่ยให้สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันกันทั้งมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เราก็มีความมุ่งเน้นแล้วก็มุ่งหวังว่าเราจะต้องทำงาน เพื่อให้สอดรับตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยก็คือให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความเข้มแข็งการที่จะเข้มแข็งได้ยังไงเราคือกำลังทรัพย์บุคคลที่สำคัญที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานให้กับมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้จัด โครงการอบรมอันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นโครงการที่เราพัฒนาต่อเนื่องจากครั้งแรกที่เราได้มีการเริ่มที่โครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ทีมงานของเราเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้ระบบนี้นะคะ อีกประการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการที่เราหาผู้ที่มีความรู้ความชำนาญนะคะที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันจากทีมงานของทางบริษัทนะคะแล้วก็เรามีความคิดว่าจะทำอย่างไรนะคะว่าให้ระบบนี้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติงานได้อย่าง ลดขั้นตอนลดการใช้ทรัพยากรบุคคลแล้วก็ลดงบประมาณนะคะก็การอบรมในวันนี้ก็หวังว่าถ้าผู้เข้ารับการอบรมนะคะมีอะไรที่อยากจะให้ทางคณะทำงานของเรานะคะได้ปรับปรุงนะคะแล้วก็ แก้ไขมีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำอย่างไรที่จะให้ทางเราเนี่ย สามารถ support การทำงานให้กับผู้เข้ารับอบรมทางเราก็ยินดีนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเรามีทีมงานที่มี ต้องบอกว่ามีขุมกำลังที่มีความสามารถนะคะณขณะนี้ทีมงานของเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้ไปให้บริการกับสังคมนะคะ ได้ไปเป็นวิทยากรให้วิทยาทานกับหลายๆมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้ความรู้กับทางทีมงานของสำนักบริการวิชาการในการที่จัดอบรมให้กับบุคคลภายนอกนะคะอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีว่า มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ย มีผู้ปฏิบัติงานที่ให้ใจแล้วก็เอาใจแล้วก็ใส่ใจกับการทำงานนะคะจนมีวันนี้ได้ต้องบอกว่าประการที่หนึ่งคือเราต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยนะคะที่ให้โอกาสนี้กับผู้ปฏิบัติงานได้แสดงศักยภาพได้แสดงความสามารถนะคะที่เขาจะ สามารถก้าวสู่การเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความสำคัญในการพัฒนาสู่ career path ของเขานะคะเราก็หวังว่าวันนี้ทุกท่านคงจะได้รับความรู้จากการอบรมแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ทางเราอยากจะให้ทางคณะทำงานของเราเนี่ยได้พัฒนาและปรับปรุงทางกองกลางมหาลัยบูรพานะคะก็ยินดีที่จะน้อมรับแล้วก็จะกลับไปทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะในโอกาสนี้ก็ต้อง ได้เวลาแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญท่านประธาน ให้การเปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีนะครับที่ ได้มาเจอกันขอบคุณทีมงานที่จัดงานนี้ให้ ครับ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นระบบหนึ่งที่สนับสนุนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเรื่องของ การเป็นองค์กรอัจฉริยะซึ่งเป็นกลยุทธ์หนึ่งของมหาวิทยาลัย มีบางท่านอาจจะเคยได้ยิน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ว่าเอ๊ะองค์กรอัจฉริยะคืออะไร นะครับ องค์กรอัจฉริยะก็คือองค์กรที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันดับแรกก็คือต้องประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมาย และถัดมาก็คือคำว่ามีประสิทธิภาพก็หมายถึงใช้ resource น้อย resource ในที่นี้บางคนอาจจะหมายถึงต้นทุน บางคนอาจจะหมายถึงเงิน สำหรับผมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้เพื่อให้งานนั้นสำเร็จ นะครับเช่น ใช้เวลาน้อย ใช้จำนวนคนน้อย นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญสำหรับคนทำงานนะครับ เสียความรู้สึกน้อย ก็คือไม่เสียความรู้สึกกับเรื่องเรื่องนั้น อย่างเราทำระบบ e-document นะครับระบบนี้ทำหน้าที่ปัจจุบันคือรับส่งเก็บ หน้าที่ของเราคือรับยังไงให้ เข้าระบบมาได้ เรียงเลขไว้ ทำไมต้องมีระบบสืบค้น เพราะว่าถ้าท่านไปปฏิบัติงานแล้ว ผู้บริหารก็มาถามเนี่ยจะเอาเรื่องเนี้ย จำเลขก็ไม่ได้ เรื่องประมาณเนี้ย จำวันก็ไม่ได้จำเดือนก็ไม่ได้ หน้าที่เราทำไงครับ หานะครับ ถ้าสมัยก่อนก็เปิดสีน้ำเงินสีน้ำเงินพลิกพลิกแล้วพลิกอีกมันใช่อันนี้ไหมเนาะ เอาไป ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยพี่ว่ามันประมาณเนี่ยมันหลังก่อนจากนี้มาอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายครึ่งวัน ใช่ไหมฮะนะครับแต่ระบบนี้ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน มันก็จะทำให้ไม่ใช่ว่าหาได้ทันทีนะ เร็วขึ้น แต่ถ้าเราใส่อย่างคนมี ประสบการณ์นะครับ แล้วรู้ว่ามันควรจะมี keyword อะไรไว้บ้าง นะครับ ก็จะเร็วขึ้น อาจจะได้ทันที นะครับ อาจจะได้ทันที สำหรับการหาเรื่องนะหาเอกสาร ถัดมานั้นและรับ แล้วเราก็เก็บ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องส่ง นะครับ เรื่องส่ง ตอนนี้เป็นปัญหามากเรื่องส่ง นะครับ เราเคยใช้วิธี นั้นโบราณมากแล้วนะครับ ที่ใช้เป็นกระดาษใช่ไหม นะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าใช้อิเล็กทรอนิกส์จนไม่คุยกัน ครับ ความสำเร็จของการส่งเอกสารอยู่ที่ไหนฮะ มันไม่ได้อยู่ที่การที่เราส่งไปแล้ว ความสำเร็จของเอกสารคือคนรับเขาได้รับแล้ว ไม่ใช่ว่า เอ้าก็พี่ส่งไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ มันต้องบอก เออ น้องได้รับยังอ่ะ มันถึงเสร็จงาน ใช่ไหมครับ ไม่งั้นก็ทุกคนก็บอก มันส่งออกไปแล้ว ไม่รู้ได้รับ ไม่ได้รับหรือเปล่าไม่รู้ ยกตัวอย่าง ส่งไปสระแก้ว ก็พี่ส่งไปแล้วน้องยังไม่ได้รับเหรอ จะได้รับได้ไง มันอยู่ในห้องยามหลวงอยู่เลย นะครับ ใช่ไหม เอ๊ะ ในห้องยามก็มีแล้วนะ ก็ไม่ได้เช็ค มันยังอยู่บนรถตู้อยู่เลย นอนมา2วันแล้ว อย่างเงี้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันอยู่ที่ไหนครับ ความสำเร็จคือความสำเร็จของการส่งคือผู้รับเขาได้รับแล้ว นะครับ จะด้วยวิธีใด ก็ตาม แต่ต้องให้อยู่ในระบบเพื่อให้สามารถ search หาในวันหลังได้ ทำไมต้องใส่ระบบ เพราะว่าให้สามารถ search หาได้ นะครับ และผมก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่ว่า ตกลงเรื่องนี้มันไปอยู่ที่ไหน ครับ คนที่เขาอยู่เหนือเรา เขาก็อยู่เหนือเราครับ เราเขาไม่ผิด เราก็ต้องตามหาสุดท้ายทะเลาะกันเอง ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันชัดเจนว่าอ้าวรับวันนี้ ส่งวันนี้ เรื่องอยู่ตรงนี้ นะครับ มันก็อยู่ที่การ ลงระบบ การใช้ระบบ ปัจจุบันนี้เรายังใช้ e-document ในระบบนี้ยังไม่ถึง 50% ครับ จริงๆนี้ระบบนี้เนี่ยสามารถ เกษียณลงไปในนี้ได้ด้วย อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ต้องปริ้นออกมา ครับ จริงมันสามารถทำได้ขนาดนั้น เกษียณในนี้ ส่งเรื่องในนี้นะครับ กดจิ้มถึงคนนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ยังมีบางส่วนงาน รับส่ง e ยังไม่เป็นเลย นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง นา แล้วก็ ปรับปรุงมากยิ่งขึ้น ครับแล้วก็มี ดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งที่เป็น ดัชนีวัดความสำเร็จ ของสำนักงานอธิการบดีด้วย ครับ ก็คือ เรื่องของความสำเร็จตามโครงการต่างๆอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่สำนักงานอธิการบดีจัดขึ้นนะครับ แล้วก็มีดัชนีตัวหนึ่งที่วัดความสำเร็จของสำนักงานอธิการบดีก็คือ จำนวนครั้งในการพัฒนาระบบ ปรับปรุงระบบอันนี้ก็คือพัฒนาระบบปรับปรุงระบบเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความเห็น ว่ามันควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ ครับ สามารถบอกมาที่สำนักงานอธิการบดีได้ นะครับเราจะได้ไปอินพุตเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ระบบนี้ให้สามารถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับตอบสนองเพราะว่าทุกท่านคือ ถ้าพูดเป็น ร้านขายของก็ทุกท่านเป็นลูกค้าของเรา นะครับเราก็ต้องพยายามเซิร์ฟลูกค้าให้ได้มากที่สุด นะครับแต่คงไม่ขนาด วัดตัวตัดเสื้อให้ได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ทุกคนนะครับ มันก็จะมีไซส์ต่างๆให้เลือกกว้างๆ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถให้อินพุตมาได้ว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ดีไหม นะครับ เพราะบางคณะอาจจะมี สิ่งแวดล้อมแบบหนึ่งบางคณะอาจจะมีสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งระบบไม่เหมือนกัน ครับเราก็มาตกลงกันตรงกลาง นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีการ อธิบายเรื่อง วิธีการปฏิบัติในการรับส่งเอกสารนะครับในการจัดเก็บเอกสาร ครับ รับอย่างไรนะครับให้ทันเวลา ส่งอย่างไรให้ถึงผู้รับจัดเก็บยังไงให้สามารถ สืบค้นได้อย่างรวดเร็ว ครับ นี่ก็เป็นฤกษ์งามยามดี ที่ฝ่ายสารบรรณเขาจัดไว้ให้ ครับ แล้วก็ขออนุญาตแถมเรื่องนึง นะครับ ตอนนี้ ท่านจะเห็นว่า มี การมอบอำนาจนะครับในเรื่องของผู้รักษาการแทน เพราะฉะนั้น ก็ ในการลงนามข้างล่างนะครับ หลายๆคนก็จะมักจะถามเอ๊ะมันจะเขียนว่ายังไง ข้างล่างนะตรงเซ็นชื่อนะครับเข้าใจนะฮะมีสองที่นะมันเห็นไอ้ตรงเวียนข้างบนกับข้างล่างเซ็นชื่อ นะครับตรงเซ็นชื่อก็เอาตามที่ ท่านผู้มีอำนาจก็คือท่านผู้รักษาการแทนอธิการบดีมอบอำนาจ ท่านมอบอำนาจให้ใคร ท่านมอบอำนาจให้ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี มอบอำนาจให้ผู้รักษาการแทนผู้ช่วยอธิการบดี ครับเพราะฉะนั้นเราก็ขึ้น ตรงที่เซ็นนะฮะ ผู้รักษาการแทน รองอธิการบดีแต่ถ้าเป็นกรณีของท่านของคณะก็คือ คณะบดีคณะจุดๆใช่ไหมครับ ถ้าทำแทนท่านอธิการบดีในที่ท่านมอบอำนาจมาให้ก็ปฏิบัติการแทนในบรรทัดบน ข้างล่างก็ผู้รักษาการแทนอธิการ ถูกไหมนะครับเพราะว่าเขามอบมาอย่างนี้ ตัวข้างล่างจะเป็น ทำไมคำว่ารักษาการแทนต้องอยู่บรรทัดบน ครับสาเหตุเพราะว่า ถ้าเราเป็นคนอ่าน เราก็อยากรู้ว่าหนังสือฉบับนี้ เซ็นมาโดยใคร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้ปุ๊บอ๋อล่างสุดนี่คือตำแหน่งเขา นะครับตำแหน่งปัจจุบันของท่านอธิการบดีก็คือผู้รักษาการแทนอธิการบดีตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นคำว่ารักษาการหรือปฏิบัติการแทนจึงไปอยู่ข้างบน ครับเพื่อให้ง่าย ต่อคนอ่าน ครับ แล้วก็มีคำถามอีกมีคำถามเยอะ ตำแหน่ง A รักษาการแทนตำแหน่ง B นะครับ A รักษาการแทน B A ปฏิบัติแทน B พวกเราต้องมีคำถามอีก A แล้วก็ใส่ผู้ปฏิบัติการแทนผู้รักษาการแทนมาข้างล่างผู้หนึ่งไหมปรากฏว่ามี3ผู้ หลักคืออะไรครับ A ก็คือประธาน คนเซ็น กิริยารักษาการแทนหรือปฏิบัติการแทนจึงไม่มีคำว่าผู้ ข้างล่างเป็นตำแหน่ง ลองสังเกตดูดีๆนะครับที่กองกลางให้แนวทางเอาไว้นะครับก็คือประธานกิริยากรรม ใครทำอะไรแทนใคร นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับบางทีเราอ่าน ส่วนการใช้ ว่า เรียนนะครับ เราดูตาม job description นะครับ ถ้าเป็น job อธิการก็เรียนอธิการ นะครับ job รองก็เรียนรองนะครับ มีอีกนายด็อกเตอร์ ใช่ไหมผมรู้พวกเราอึดอัดอ่ะมันยิบมันจะเยอะไปไหมใช่ไหมครับ บางคนบอกเฮ้ยถ้ายึดหลักสารบัญเนี่ยไม่มีด็อกเตอร์นะนะครับ ใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน เราให้เกียรติเขา เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นการตกลงกันภายใน นะครับเราให้เกียรติเขาเราก็ใส่นะครับเพราะปกติเราเรียนใครเราก็ให้เกียรติเขา ใช่ไหมครับเราลองสังเกตหนังสือจากเอกชนที่มาถึงมหาวิทยาลัย นะครับเขาไม่เคยเรียนนายนางสาว แต่เราเรียนนายนางสาวไปนะ ครับเพราะเราถือว่านี่คือหนังสือราชการใช่ไหมครับ หนังสือราชการเรียนนายนางสาวแต่เอกชนมันก็ไม่ใช่หนังสือราชการแต่ก็เรียนคุณ สาเหตุที่เรียนคุณเพราะอะไร เพราะเขาให้เกียรติคุณมาก แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้เราเรียนคุณนะใช่ไหมโรงเรียนมาเรียนคุณเจริญอย่างนั้นนะครับไม่ผมรับได้ไม่มีปัญหา นะครับแต่ว่าสังคมนี้มันอยู่กันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยผมเขาไม่เลือกมากก็เอายังไงก็ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การให้เกียรติซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง นะครับบางคนเขาอยากจะได้เกียรติมากเราก็ตามใจเขา นะครับอย่าไปคิดมาก นะครับเพราะยังไงมันก็ถึงเขานั่นแหละ นะ ทำไงให้ผู้รับผู้อ่านเนี่ยเขาอ่านแล้วเขาสบายใจ นั่นคือหลักการเขียนราชการแล้วนะ ครับหลักการเขียนหนังสือราชการนี่คือ ทำไงก็ได้ให้ผู้อ่านเขาเข้าใจและเขาสบายใจ อย่างเช่นบอกท่านผิดยังไม่เขียนเลยบอกท่านเข้าใจคลาดเคลื่อน เห็นไหม ท่านบกพร่องยังไม่บอกเลยบอกให้ท่านทบทวนเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเขียนให้เขาอ่านแล้วเขาสบายใจ ครับแต่ให้ได้ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการ นะครับผมเลยเวลามา3 นาทีแล้วเพราะว่างานจะเริ่ม9 โมงครึ่งแล้วนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้รับ นะครับอย่างไรให้ทันเวลา ส่งอย่างไรให้ถึงผู้รับนะครับแล้วก็ เก็บอย่างไรให้สามารถ search หาได้อย่างรวดเร็ว ครับซึ่งตอนนี้เรายิ่งมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมก็อยากจะให้เราสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นไม่ต้องสื่อสารด้วยเทคโนโลยีอย่างเดียวก็ได้นะครับอาจจะโทรก็ได้ ไลน์ถามก็ยังได้ ใช่ไหมครับส่งเรื่องนี้ไปแล้วได้รับหรือยัง ครับเพราะอย่างที่เกิดเหตุการณ์มากสุดคือ ที่วิทยาเขต ผมโดนประจำเลยหัวหน้า โทรมาเลยเนี่ยเรื่องถึงผมเนี่ยเรื่องถึงพี่นะไม่ถึงผมถึงพี่เนี่ย มันเลยมาหนึ่งมาทุกทีเลยเนี่ยล็อกเวลาไว้หรือเปล่าแหมแกล้งแซวอะไรอีกนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เราลองใช้วิธีเทคโนโลยีนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าทุกคนคงสามารถทานเทคโนโลยีอยู่แล้ว นะครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีอันหนึ่งนะครับเรื่องของ e-document นะครับก็ ขอขอบคุณที่มา รับฟังแล้วก็ให้ความเห็นนะครับขอขอบคุณทีมงานที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ให้นะครับก็ขอเปิดงานครับขอบคุณครับ
ในนามของคือว่าหลังจากเปิดปุ๊บพิธีเปิดการใช้ ระบบสารบรรณเกี่ยวกับการรับและลง แต่ละส่วนถ้าการบรรยายนะเสร็จก่อนเที่ยงนะครับทำงานจะแจ้งให้ผู้เข้ารับการอบรมทราบผู้รับการอบรมครับจะได้รับความรู้นะครับและการจัดเก็บเอกสาร document ทะเบียนรับหนังสือ การออกเลขที่หนังสือนะครับและการเวียนที่รับผิดชอบนะครับดูแล ซึ่งน้องนี่ก็ดูทำหน้าที่ร่วมกับสำนัก เกี่ยวกับการรับและการลงทะเบียนรับหนังสือ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไปนะครับกองกลาง คนที่สองหรือมีข้อ สามารถถามวิทยากรได้ในช่วงเวลาที่บรรยายได้เลยนะครับเพราะว่า
นะคะ กลุ่มงานบริหารทั่วไปนะคะ ก็รับหน้าที่ในการดูแลระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มในของปี 2551 แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีของ CDG อีกตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ที่เราในการที่จะจัดในครั้งนี้คือ 1 มีเจ้าหน้าที่เข้าออกบ่อย โดยที่ทางสารบรรณกลาง
เดินข้างล่างนี้ได้ ไม่ จะได้เดิน
ในตัวของระบบ e-document ก็จะมีการรับส่ง การรับและลงทะเบียนรับหนังสือ การออกเลขที่หนังสือ การเวียนหนังสือ และการรับส่งเอกสาร ส่วนการรับส่งเอกสาร